ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ให้อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ปลุกสำนึก สั่งสมอุดมการณ์
มีลงมาเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำ
ค่ะสวัสดีค่ะ พูดถึงผู้อำนวยการเหรอคะท่านผอ.เป็นผู้อำนวยการที่ใจดีนะคะ ใจดีแต่ก็ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาท่านก็จะพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม จะอะไรก็ตรงนั้นเลยให้จบตรงนั้นแล้วก็จบกันท่านย้ายมาเป็น ผู้อำนวยการที่นี่เมื่อวันที่26 ธันวาคม 55นะคะ ท่านมาอยู่ได้ที่นี่2 ปีกว่าๆพูดถึงเรื่องการพัฒนาของท่านท่านพัฒนาโรงเรียนนี้ได้ไปเยอะมากเลยนะคะ หลายๆอย่างท่านได้พัฒนาขึ้นตอนนี้นะคะท่านมาเรื่อง ปูกระเบื้องหน้าฐานพระนะคะแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยกับคุณครูนักเรียนนะคะท่านก็ได้ ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ประทับใจก็คือท่านเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะคะ คุยกับคุณครูคุยกับเด็กได้ทุกคน แล้วรู้จักเด็กทุกคนเด็กๆที่นี่ รักท่านผอ.ธาราพรทุกคนค่ะ บางคนพอรู้ว่าท่านผู้อำนวยการจะย้ายไปอยู่โรงเรียนวัดท่าเกวียน หลายคนก็บอกว่า หนูอยากจะตามผอ.ไปอยู่ด้วยผมอยากจะตามผอ.ไปอยู่ด้วยโดยเฉพาะเด็กป.1 นะคะ รักท่านผอ.มากใจจริงแล้วก็อยากให้ท่านผอ.อยู่ที่นี่เพราะว่าไม่อยากให้ท่านไปหรอกค่ะ แต่ว่าท่านก็ต้องไปตามวาระนะคะก็เป็นโรงเรียนใหญ่ขึ้นก็ขอแสดงความ ยินดีกับท่านด้วยก่อนจะจบนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็หลวงพ่อชื่นขอให้ท่านมีความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ที่ได้ไปรับตำแหน่งใหม่ จากประสบการณ์ที่ทำงานร่วมกันมา ก็ได้ความรู้หลายอย่างนะคะ ทั้งงานเอกสาร งานกิจกรรมต่างๆ ที่จากไม่เคยทำก็ได้ทำเกือบทุกอย่าง ก็ขออวยพรให้ผอ.มีความสุขในการทำงาน ที่โรงเรียนใหม่นะคะ และขอมอบสโลแกนให้กับผอ.ด้วยค่ะ ทำงานรวดเร็วกระชับฉับไว ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็มีสิ่งเล็กๆนะครับ ที่จะฝากผอ.ก่อนที่ท่านจะไปรับตำแหน่งที่โรงเรียนวัดท่าเกวียนนะครับ มีกรนะครับซึ้งๆจากคุณครูวัดตำหนักเหนือนะครับ ให้กับท่านผอ.ธราพร ศิริจรุงเรืองนะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีที่เห็นอยู่ ดูก็รู้มิได้เป็นเช่นวันนี้ โรงเรียนเล็กๆครูน้อยๆอย่างที่มี มาวันนี้เปลี่ยนไปในพริบตา คนคนหนึ่งสู้ทำไม่ท้อถอย คำเล็กน้อยไม่เอื้อนเอ่ยแม้อ่อนล้า คนคนหนึ่งสละสุขสละเวลา เพื่อพัฒนาองค์กรให้ก้าวไกล จากวันนี้พวกเราจะสานต่อ จะไม่ท้อเจตนาต่อสิ่งไหน ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร จะก้าวเดินตามท่านไปอย่างมั่นคงนะครับ นะครับ และลำดับต่อไปก็มี คณะครู2คนนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเดินทางไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงเรียนวัดท่าเกวียนนะคะ
ก็ขอให้ท่านผอนะคะทำงานที่ใหม่นะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเราด้วยนะคะ ชาวโรงเรียนวัดตำหนักเหนือนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.จากใจของอนุบาลนะคะ อนุบาลทั้งหมดเลย ระหว่างของครูเอกับครูหน่อยนะคะ ขอบคุณผอ.ค่ะ ที่เป็นร่มโพล่มไทรมาให้ตลอดเลยนะคะ เท่าที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็มีความสุขเด็กๆมีความสุขไหมคะ
มีความสุข
และรักผอ.ไหมคะลูก
รักค่ะ
ใครรักชูมือขึ้น
บอกเสียงดังๆ
ครูว่ารักผอ.ไหมคะ รักผอ.ไหมคะลูก ตอบดังๆเลย
รัก
ค่ะ รักทุกคนเลย พี่หน่อยมีอะไรบอกไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ผอ.ได้แนะนำในการทำงานจะเอาไว้เป็นแบบอย่างในการทำงานต่อไปค่ะ
เอก็ขอบคุณนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีต้อนรับเอมาตลอดนะคะทำงานอยู่ที่นี่มีความสุขมากนะคะ เสียดายที่เราไม่ได้อยู่ต่อไปจนถึงครบวาระนะคะ แต่ก็ยังรักและนับถือผอ.เสมอนะคะ เด็กๆ รักผอ.ไหมคะอีกทีนึง จากใจอนุบาลนะคะเอาโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับกับผม นะครับอยากจะบอกผอ.นะครับทำงานกับผอ.มาเนี่ยถามว่านานไหมก็ประมาณ1 ปีได้นะครับเพิ่งย้ายมาได้ประมาณ2 เทอม นะครับ ก็อยู่กับผอ.ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับเหมือนอยู่กับญาติพี่น้องผอ.เป็นกันเองนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือลูกน้องตลอดนะครับให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ แล้วตอนนี้ผอ.กำลังจะย้ายไปที่โรงเรียนวัดท่าเกวียนนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองผอ.นะครับขอให้ผอ.มีความสุขกับการทำงานณที่นั่นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคิดถึง ลูกๆหลานๆนะครับทางนี้ด้วยติดต่อหากันบ้างนะครับ ขอให้ผอ.มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณนะครับ
To you, our beloved Po'o, I will just want to say thank you for all the goodness. Thank you for everything you have showed to me, to all of us teacher here. And as you go to another school, I wish you all the health. I wish you happiness and may all the blessings be unto you. Po, we love you and we will surely miss you. Again, thank you and good luck.
สวัสดีครับผอ.ผมนายมณิษฐ์ลุงเนนะครับเป็นพันโรงอยู่วัดตำหนักนี่แหละครับ ผมปลดเกษียณมาก็ได้รับความเมตตาจากผอ.นะครับ ก็มาทำงานกับที่ผอ.ที่วัดตำหนักเนี่ยก็ประมาณเกือบ3 ปีแล้วผอ.เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็จริงใจกับลูกน้องทุกคนผมก็ได้ความเมตตาจากผอ.นะครับที่มาเป็นพันโรงอยู่ที่นี่ในเมื่อผอ.จากวัดตำหนักไปแล้วก็ทุกคนที่นี่ก็คิดถึงผอ.แล้วก็ ขอให้ผอ.พบแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งไหนที่ดีเลิศก็ขอให้เป็นของผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.หนูป้าเล็กเป็นแม่ครัวอยู่ที่โรงเรียนวัดตำหนักเหนือ ก็ได้เจอผอ.มาหลายปีผอ.เป็นคนที่ดีค่ะ รักลูกน้องทุกคน ผอ.ก็ได้ย้ายจากที่นี่ไปก็ขอให้ผอ.มีแต่ความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอบคุณค่ะผอ.สวัสดีค่ะ